เฮ้ยเพื่อน ถึงเวลาแล้วยังลิฟต์ยังคนรออยู่เต็มเลย
อาจารย์จะเจอแล้วมั้งพี่
น่าจะเช็คเลยเลยพวกหมอน่าจะไม่ทันแล้ว แช่จังว่าลิฟต์นี่
พี่เพื่อนเรามีนวัตกรรมจะมานำเสนอ
นวัตกรรมอะไรเหรอ
นวัตกรรมนี้เนี่ยสามารถวาร์ปไปถึงห้องเรียนได้เลย
Wow.
เฮ้ยมันไม่จริงเหรอ
นวัตกรรมของเรานะคะมีชื่อว่าระบบขนส่ง Teleportation ค่ะ ซึ่งนวัตกรรมนี้เป็นนวัตกรรมเกี่ยวกับการวาร์ปจากอีกจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งค่ะ
ระบบนำทางของนวัตกรรมที่พวกเราได้สร้างขึ้นมานะคะ ก็คือการใช้ เอ ไอ ระบบเซ็นเซอร์ควอนตัมในการคำนวณพิกัดปลายทาง และการเชื่อมต่อเครือข่ายวาร์ปทั่วมหาลัยและจุดต่างๆของมหาลัยค่ะ
สนามวาร์ปนะคะ สนามวาร์ปคือการบิดโค้งของโครงสร้างรอบตัววัตถุนะคะ เพื่อเอ่อด้านหน้าจะมีการยุบตัวให้สั้นลง ด้านหลังจะมีการคลายตัวออกจากกันเหมือนกับการพับกระดาษเพื่อให้จุดปลายทั้งสองสัมผัสกัน ปัญหานะคะ ปัญหาก็คือลิฟต์ติดค่ะ เราก็เลยสร้างนวัตกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้แก่บุคลากรและนิสิตในมหาลัยทักษิณค่ะ
วัตถุประสงค์ที่เราออกได้ออกแบบนวัตกรรมนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้แก่บุคลากรนิสิตที่ต้องการความรวดเร็วในการไปอีกตึกหนึ่งค่ะ เช่นอยู่ตึก สิบแปด แล้วก็ต้องการที่จะไปตึก สิบห้า ค่ะ แล้วก็สนับสนุนการพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะ เพื่อสร้างนวัตกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และช่วยส่งเสริมความยั่งยืนค่ะ เช่น พลังงานหมุนเวียนค่ะ แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจและความคิดสร้างสรรค์ค่ะเหมือนเป็นนวัตกรรมที่ยังไม่มีใครออกแบบขึ้นมา เราก็ทำเป็นจุดเริ่มต้นที่ออกแบบขึ้นมาค่ะ
เพื่อนเราขอสัมภาษณ์หน่อยดิวันนี้ว่าเรามีนวัตกรรมมานำเสนออะ
นวัตกรรมอะไรอ่ะ
มันเป็นประตูวาร์ปสามารถวาร์ปไปที่โรงเรียนได้เลยไม่ต้องต่อลิฟต์นานด้วยนะแล้วก็ไม่ต้องรอคิวนานด้วย
ดีดีอ่ะแบบไม่ต้องรอคิวสามารถไปที่ถึงที่ห้องได้เลยใช่ไหม
ใช่
ดีดีดี
น่าสนใจอยู่นะ
เพื่อนว่าถ้ามีนวัตกรรมนี้ขึ้นมาจริงๆอ่ะเพื่อนคิดว่าไง
เออก็ดีนะแบบไม่ต้องรอคิวแต่ก็แบบได้เข้าเรียนตรงเวลาเพราะว่าใช้เวลาแค่แป๊บเดียวก็ไปถึงห้องได้
เราขอสัมภาษณ์หน่อยดิ
ได้สิได้สิ
พอดีว่าเรามีนวัตกรรมอะมานำเสนอมันมันสามารถวาร์ปไปที่ห้องเรียนได้เลยโดยไม่ต้องต่อลิฟต์นาน
อ่าฮะ
เพื่อนว่าน่าสนใจไหม
เออเราว่าก็น่าสนใจดีนะแล้วมันเป็นยังไงอ่ะ
มันก็คือมันสามารถวาร์ปเข้าไปในที่โรงเรียนได้เลยก็คือไม่ต้องต่อลิฟต์นาน ก็คือเข้าทางนี้ก็คือวาร์ปไปที่โรงเรียนได้เลย เพื่อนว่าถ้ามีนวัตกรรมนี้ขึ้นมาจริงๆอ่ะเพื่อนว่าโอเคไหม
เราก็เราว่าก็ดีนะ มันได้ประหยัดเวลาดีแล้วก็เข้าเรียนตรงเวลาด้วย